เดทแบบเพื่อนที่สวนสนุกคำๆอย่าดราม่ากันนะคะ มากับ the gang เยอะขนาดนี้อย่างแรกก็ต้องพาไปซื้อ item คู่ แบบว่าเขาจะได้รู้ว่าเรามาด้วยกันอะไรเงี้ย ภาพในฝันของอุงก็ต้องนี่แบ๊วๆหวานๆแต่เจอคนดับฝัน
เอากบเด้เดี๋ยวเหรอ เอาไหนบอกหน้าเหมือนกันใส่กบไปเลยแล้ว
บังคับไปอีกหนึ่งไม่เป็นไรอย่างน้อยก็คู่กันแล้ววะ มาสวนสนุกก็ต้องเล่นเครื่องเล่น ไอเราก็เซียนเครื่องเล่นซะด้วยสิ เฮ้ยแบบนี้ผู้ชายก็ว้าวุ่นเลย ไม่รู้เขาจะอ้วกแตกไหม แต่ก็ลำบากหน่อยนะ นี่ก็พาผู้ชายอ้วกมาหลายคนละอีอี แล้วถ้าเรื่องของเราเป็นซีรีส์เราว่าน่าจะเป็นซีรีส์ comedy ไม่มีโรแมนติกเลยแม้แต่นิดเดียว เฮ้ย
ไม่เป็นไร
ทีนี้ moment ป้อนข้าวหวานๆต้องมาละอ้ามความว่างเปล่าช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย กินคนเดียวก็อิ่มเหมือนกัน สงสัยเขาจะลืมว่าเรามาด้วย ไม่เป็นไร ปล่อยเมาส์ไป
ครับ
แกใส่เสื้อคู่กับเขานะ
ได้ครับ
ภาพในหัวเอสอุงใส่เสื้อคู่เดินสวนสนุก อุ๊ย มันต้องน่ารักมากแน่ๆ โอ้ย เสื้อช้างมันมาได้ไง ไม่อยากใส่ อันนี้คือภาพเหตุการณ์จริงนะคะทุกคน เราโดนบังคับ
หายงอนนะ
เขาว่าโกรธกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม ไม่มีเพราะงั้นเราก็หายงอนอย่างเร็วแวะคลิปนี้มันมีอะไร จริงๆก็ไม่มีอะไร แค่ให้ดูว่าพวกเราอยู่กันแบบนี้แหละ จะเพื่อนแฟนหรือเฟื่อนแล้วมันสำคัญยังไง เหมือนเป็นคู่ที่สับสนในความสัมพันธ์ <laughs> แต่ว่าโคตรสนุกเลย นาทีสุดท้ายเดินมาส่งเขาไปเล่นกับเพื่อนค่ะ และเดทของเราก็จบแบบงงๆ อยู่กับสาวๆเหมือนเดิม บาย